สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องคุณค่าทางจิตใจ Pae นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเหรียญและจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เริ่มสะสมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม รุ่นเสมาหนึ่งร้อยปีนะครับ วันนี้จะนำเนื้อพิเศษนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเป็นเนื้อค่อนข้างจะเป็นเนื้อล่างนะครับ แต่ว่ามีความเข้มขลังแล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าทุกเนื้อจะมีคอลเลกชันนะครับ เป็นเนื้อพิเศษ วันนี้จะมาให้ดูสองเหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็ จะเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองลงยาจีวรนะครับ เหรียญนี้ เหรียญแรกนะครับ ทองเหลืองลงยาจีวรนะครับ เหรียญนี้มีลักษณะพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็จะเป็นหน้าพระครูนะครับ หลังก็จะเป็นยัน แต่จะมีความพิเศษแล้วก็ความสวยงามอยู่ที่เหรียญนี้มีการลงยาจีวรนะครับ ที่เพื่อนๆได้เห็นเลย แล้วก็ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็ จะมีความสวยงามก็คือเหรียญนี้จะอย่างที่บอกนะครับ เป็นเหรียญรุ้ง จะมีความสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ สวยงามน่าเก็บจริงๆนะครับ เหรียญนี้ นี่นะครับ เวลาที่เพื่อนๆเก็บเหรียญนะครับ เราต้องเลือกอย่างที่เราชอบก่อนนะครับ หรือว่าเหรียญนั้นมีเสน่ห์ตรงไหน เราชอบตรงไหน เราก็เริ่มสะสมนะครับ เริ่มหา เริ่มเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ หรือว่าใครมีกำลังทรัพย์นะครับก็สามารถที่จะเล่นเนื้อนวะ เนื้อหน้ากากทองคำ เนื้อนวะหน้ากากเงิน หรือเป็นเนื้อเงินนะครับ หรือเนื้อทองคำทั้งองค์ ลงยาราชาวดี หรือว่าลงยากรอบข้าง หรืออะไรก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แล้วก็เก็บสะสมได้เหมือนกัน แต่ก่อนจะเก็บสะสม เราต้องเรียนรู้ก่อนว่า เหรียญ มีความสวยงาม แล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเหรียญแรกนะครับ ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บก็จะเป็นเหรียญนี้ ส่วนเหรียญที่สองนะครับ ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บนะครับ อ่าทองเหลืองรุ้ง แต่จะมีความพิเศษนะครับ อยู่ที่ว่าเหรียญนี้จะต่อคำว่าพิเศษ นะครับ หน้าพิเศษจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้จะเป็นพระราชนะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตอกพิเศษนะครับ เหรียญนี้ พอกลับมาดูด้านหลัง อ่า ก็ เราก็จะเห็นได้ว่า ข้างหลังจะเป็นหลังยันนะครับ บล็อกนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการเล่นหาเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมค่อนข้างจะมีคอลเลกชันเยอะนะครับรุ่นเสมาร้อยปี จะมีหน้าพระราช หลังพัดอันนี้ก็จะเป็น บล็อกปกตินะครับ แล้วก็ หน้าพระครูหลังยันอันนี้ก็จะเป็นบล็อกปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นหน้าพระราช หลังยันเขาเรียกว่าบล็อกสลับนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกพิเศษ หรือว่าจะเป็นหน้าพระครูหลังพัดยศอันนี้ก็เป็นบล็อกพิเศษเหมือนกันแต่เหรียญนี้ที่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็ จะเป็นหน้าพระราชนะครับแล้วก็หลังจะเป็นยันนะครับ นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นบล็อกพิเศษนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีโค้ดพัดอยู่ด้วยนะครับโค้ดพัดคือบล็อกพิเศษนะครับ แล้วก็ องค์ประกอบ ของบล็อก หรือ เหรียญต่างๆก็จะสวยงามเช่นกันนะครับจะมีลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ที่ ผมได้ศึกษานะครับและได้ดูมา เหรียญนอกจากจะมีบล็อกพิเศษแล้วบล็อกธรรมดาแล้วนะครับ ยังมีบล็อกขยื่นอีกนะครับแล้วก็บล็อกอ่า เม็ดเขาเรียกว่าเม็ดสาคูครับที่เรียงกันข้างหน้าที่มีความแตกต่างกันอีกนะครับแล้วก็ตัวตัดข้างอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เป็นจุดสังเกตนะครับจะมีเกือบทุกเนื้อเลยนะครับที่เป็นลักษณะพิเศษหรือบางครั้งในอนาคตเราอาจจะเล่นหาเรื่องของบล็อกก็ได้นะครับบล็อกของเหรียญแล้วก็ความหายากหรืออะไรเงี้ยครับเนื้อล่างๆอาจจะหายากกว่าเนื้อบนๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเดี๋ยวจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับเหรียญนี้ก็จะเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ อ่าแต่จะมีข้อแตกต่างอย่างที่ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือด้านนี้ก็จะมีโค้ดพัดแต่ด้านนี้ไม่มีโค้ดพัด ด้านนี้ด้านหน้าจะเป็นพระราชมงคลรัชวัชราจารย์นะครับอันนี้ด้านหน้าจะเป็นพระครูนะครับ นี่นะครับส่วนที่เราจะสังเกตได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ เวลาเราส่องพระหรือเราดูนะครับ เหรียญ ฝั่งนี้ ทุกอย่างนะครับจะเป็นการตอกลงไปนะครับ ตอกสลักลงไปทั้งหมดนะครับ เหรียญ ทั้งหมดนะฮะเป็นตอกสลักทั้งหมด แต่จะมีหนึ่งจุดนะครับ ไม่ตอกนะครับ จะนูนขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ตรงนี้นะครับ จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ลักษณะ หอหีบก็จะเป็นตัว ที่เป็นลักษณะพิเศษเลย ปุญญากาโม อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนลายเซ็นนะครับ นี่แหละครับคือความพิเศษของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ หรือนักสะสมมือใหม่นะครับ ที่ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเก็บเหรียญแบบไหนดีนะครับ ก็มาเริ่มเก็บเหรียญสวยๆก่อน เหรียญที่เราชอบก่อน เหรียญที่เรารู้สึกว่าเรามีกำลังนะครับ เก็บสะสมค้นหา ได้ แล้วก็สามารถที่จะ นำมาแขวนคอห้อยคอ หรือเก็บสะสมเพื่ออนาคต อันนี้ก็แนะนำนะครับให้เก็บเนื้อพิเศษ แล้วก็เนื้อที่เป็นเนื้อลงยาก่อนนะครับ สามารถเก็บได้ทุกเนื้อนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอ่าณอัดคลิปตอนนี้ยังไม่มีใบรายการออกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีใบรายการออก ก็ เราก็จะทราบว่าเหรียญไหนผลิตมากน้อยขนาดไหน แต่จะพิเศษตรงไหนบ้าง เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีก ส่วนเหรียญ ที่บล็อกพิเศษยังไง บล็อกปั๊มลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าต่อไปนะครับ ผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นจุดสังเกตนะครับ ว่าเหรียญนี้บล็อกนี้มีความ พิเศษตรงไหน นอกจากพิเศษตามบล็อกแล้วก็ยังมีตำหนิหรือลายเส้นขององค์หลวงพ่อนะครับ หรือจุดสังเกตตรงไหนบ้าง ที่มีความแตกต่าง แล้วก็ความสวยงามความมีเสน่ห์ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย